ถ้าเราอยู่ผิดที่อ่ะต่อให้เราทำดีแค่ไหนอ่ะ เราก็ไม่มีค่า เราต้องถามตัวเองเลยว่าเราอยู่ถูกที่ถูกเวลาถูกคนหรือเปล่า เพราะบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ได้ต้องการความดีจากเรา มันถึงไม่มีค่าไงคะเขาไม่ได้ต้องการความดีจากเราค่ะ แต่เขาต้องการสิ่งที่เขาอยากได้ ต่อให้เราจะบอกว่าฉันอยากเป็นคนที่เธออยากได้อะฉันเอาความดีไปแลกได้ไหม ถ้าเขาไม่เอาก็คือไม่เอา เพราะฉะนั้นความดีเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ถ้าใช้ถูกที่ถูกเวลาและถูกคน ถ้ามันไม่ใช่ที่ของเราอะรู้แล้วก็ออกมาค่ะ อย่าดันทุลัง อย่าต่อรอง อย่าพร่ำเพ้อลำพัน ในสิ่งที่ไม่สามารถเป็นไปได้นะเหนื่อยเปล่า เสียเวลาฟรี เอาความดีมาใช้กับชีวิตตัวเราเองดีกว่า เราต้องถอยกลับมารักตัวเองและทำให้ชีวิตตัวเองดีได้ เนี่ยคือความดีที่แท้จริง อยู่ให้ถูกที่นะคะ เดี๋ยวเราจะมีค่าเอง